ลูกไก่ฟักออกมาเป็นตัวแต่สุดท้ายต้องเสียลูกไก่ไปเกือบครึ่ง สมมุติว่าเราออกมาสัก10ตัว บางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณสัก5ตัว เกิดจากสาเหตุว่าเวลาที่เราฟักไข่ เราไม่ได้เตรียมตัวที่จะทำตู้อนุบาลมันเอาไว้นะครับผม ข้อนี้สำคัญมากนะครับ กล่องหรือตู้อนุบาลอย่าไปคิดเยอะนะครับไม่คิดเยอะไม่ต้องนะครับ เพียงแต่ว่าหนึ่งให้มันมีเทคนิคนะครับ เราใช้รังกระดาษนะครับ รังกระดาษมันจะเก็บอุณหภูมิเก็บอะไรได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับ ค่อนข้างที่จะดี ตรงพื้นนะครับ ตรงพื้นเราก็จะหว่านปูนขาวนะครับ หว่านปูนขาวแล้วก็ใส่แกลบดำนิดหน่อย หรืออาจจะใส่ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ให้ลูกเจี๊ยบลูกไก่เขาอยู่ อย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะทำให้ลูกเจี๊ยบลูกไก่เราเนี่ยเกิดมาปุ๊บแล้วเนี่ย มันสามารถแข็งแรงได้เลยนะครับผม ให้ออกทันทีนะครับ ให้ออกทันที อย่าเก็บไว้ในตู้นะครับ อย่าเก็บไว้ในตู้ เพราะว่ามันจะมีขี้มีเยี่ยวไปติดเปลือกไข่ทำให้ไข่มันเน่ามันเสีย เดี๋ยวพาไปดูครับ จะเก็บลูกไก่ครับ อ๋อ เนี่ยเก็บมาเลยลูก หยิบเอา เดี๋ยวเขาเอาให้ไอ้นะหยิบเอา นะพวกนั้นหยิบมาหยิบมา ทำไมหยิบมาไหม เร็วๆ <laughs>
ไม่เอา
ถ้าเปิดฝาออกก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ฟักออกไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยพอดีเจ้าตัวน้อยก็กำลังฟักออกมา เอามาตัวหนึ่งละ ตัวหนึ่ง ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแกะช่วยได้เลย อย่างเงี้ย เราแกะออกมาได้เลย เนี่ย ออกได้เลยนะครับ เพราะว่าตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยความชื้นมันสูง นะครับ ความชื้นมันสูง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาเป๋นะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีปัญหานะครับ ตู้นะครับ ตู้นี้ไม่เป็นไร เนี่ย การทำคลอดลูกไก่นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตู้ฟักไข่เรามีความชื้นนะครับ มีความชื้น มันก็สามารถที่ทำได้ โดยเฉพาะก็คือความชื้นที่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะมีเลือดนิดหน่อยนะครับผม อันเนี้ย แต่โดยภาพรวมแล้วอันเนี้ยเขาโอเคนะครับ ผมเนี่ยทำคลอดลูกไก่มาเยอะเยอะมากๆนะครับ ในนี้แทบจะว่าจะประมาณเกินครึ่งนะครับ ในนี้นะครับจะเกินครึ่งเลยนะครับ ที่ผมทำคลอดนะครับ ผมก็ทั้งไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราออกต่อออก นะครับ เนี่ยก็ได้นะครับผมเนี่ย <coughs> เนี่ยลำไส้หรือว่าสะดือมันก็ขาดเรียบร้อยก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับอย่างเงี้ยคือเขาก็อยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็จะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็เอาเข้าตู้นะครับเนี่ยสะดือเขาแค่เนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม เต็มเลยนะครับพวกเนี้ยผมแกะผมทำคลิปทำอะไรลงถ่ายให้ดูนะครับความชื้นนะครับความชื้นเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการ ทำตู้ฟักไข่ นะครับ เนี่ย ก็ฟักเลยเห็นไหมครับผมเนี่ยให้ดู คร่าวๆนะครับผมจะไม่ได้ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะภายในมันจะมีเยอะครับเยอะเยอะข้อมูลนะครับเยอะข้อมูลเยอะมากนะครับ ผมศึกษามาจนผมเข้าใจ นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เรามาดูนะครับต่อเนื่องเลยไม่ต้องตัดนะครับ เดินมา <coughs> นี่ ตู้ 3,900 ของผมนะครับผม ตู้ 3,900 อ้าวฟักออกมาอีกแล้วเนี่ย นะ เออกมาแล้ว มีไหมไก่น้อยฟักออกมาเพียบเยอะแยะเลย นะครับเยอะแยะ นะครับฟักได้นะครับตู้ฟักไข่นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับไม่จำเป็นต้องกลับ เนี่ยก็เริ่มเจาะกันแล้ว นี่ เห็นไหมครับเจาะ นี่น่าเห็นไหม เจาะออกดีจากนั้นครับฟักเนี่ยเราวางไว้เฉยๆนะครับวางไว้เฉยๆมันก็ฟักครับ นะครับผม นะครับถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ไม่จริงเนี่ยมันพูดยากนะครับ เพราะว่าทั้งโลกทั้งไข่ก็แล้วแต่บอกว่ากลับไข่ของผมผมไม่ได้กลับ นะครับผมไม่ได้กลับเพราะว่าผมยึดหลักข้อมูลของ ญี่ปุ่นพอดีเดี๋ยวผมมันจะตัดคลิปไม่เป็นไรถ่ายไปเลย นะครับ นี่นะครับเนี่ย ไก่น้อยผมเนี่ยไก่พันไข่นะครับไก่พันไข่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจ ไข่เชื้อไก่พันไข่นะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับสอบถามมาในทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ10 ฟองก็280 บาทนะครับก็เหมือนกับของทุกคนทั่วๆไปนะครับราคาไม่ได้ต่างกันนะครับแล้วก็ขายราคากลางนะครับไม่ตัดราคากันนะครับผมไม่ตัดราคาหรือถ้าเกิดต้องการที่จะอุดหนุนตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มก็จะขอบคุณมากครับอันนี้ 3,900 ขนาด200 ฟองนะครับ200 ฟองฟักดีแน่นอนนี่ครับหลักฐานครับ ไม่ได้มโนครับไม่ได้มโนเนี่ยเจาะออกนะครับผมเจาะออกแล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆเป็นล็อกๆต่อไปนะครับผมเนี่ยมันก็ฟักทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราดูนะ มันเราก็ลองแกะดูแกะช่วยดูนะครับถ้าเกิดว่ามันแห้งเราก็ช่วยได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ก็คือช่วยได้นะครับเมื่อกี้ก็ทำข้อไปตะกี้ อย่างเงี้ย นี่คือลักษณะพิเศษนะครับลักษณะพิเศษถ้าเกิดว่าเราทำความชื้นได้ นะครับเราทำความชื้นได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม แล้วแกะ ช่วยมันได้ เนี่ยมาดูเนี่ยเห็นไหม ผมกล้านะ ชุบ เรียบร้อยเห็นไหมครับสะดือหลุดออกดีไม่มีปัญหานะครับ เป็นไงเจ้าหนูออกมาลืมดาวดูโลกแล้ว นี่ครับผม นี่สะดือ เดี๋ยวไม่นานนะครับไม่นานก็มาสัก12 ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงมันก็หุ้มเป็นปกติไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าลูกเจี๊ยบอยู่ในนี้นะครับที่เห็นอยู่ในนี้เกือบจะทั้งหมดนะครับผมทำคลอดทั้งหมดนะครับ นี่ครับผมทำคลอดแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องไปทำหรอกเนี่ยเขากำลังเจาะเขาอยู่ก็ปล่อยเขาไปไม่ต้องไป แสดงว่าตัวเองเก่งมากแต่ผมอยากทำให้รู้ว่าตู้ฟักไข่ถ้าเกิดว่าความชื้นถึงอุณหภูมิได้นะครับความหมุนเวียนของอากาศแล้วก็มี เทคนิค ที่ดีนะครับเทคนิคที่ดีจังหวะที่ดีของตู้ นะครับมันจะมีจังหวะมีเทคนิคมีอะไรเยอะนะครับอันนี้ก็คือเป็น ข้อมูลของต้นกล้าฟาร์มแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะครับตู้แบบนี้ใช้งานได้แล้วก็ฟักงานได้จริง นะครับประมาณนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้ทำมันเก่งจังเนี่ย ครับผมเนี่ย ก็ค่อนข้างพอใจนะครับพอใจกับตู้ฟักไข่ นะครับโอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ